porpear พอดแคสต์ที่แคร์สุขภาพทุกเรื่องของผู้หญิง สวัสดีค่ะ แพรนะคะ แพทย์หญิงอัศมาวานิตันติกุลค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องถุงน้ำรังไข่ค่ะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกคุ้นเคยกับคำว่าถุงน้ำรังไข่ คือต้องแบบ เคยเจอหรือว่าเคยมีเพื่อนเป็นมีคนรู้จักเป็นอะไรบ้างแล้ว เพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เจอบ่อยมากเหมือนกันนะคะ แต่สิ่งที่คนมักจะงงแล้วก็มักจะสับสนจริงๆเลยคือ ไม่แน่ใจว่ามันเป็นถุงน้ำหรือมันเป็นก้อนแล้วก็ไม่ชัวร์ว่าข้างซ้ายข้างขวาหรือที่มดลูกหรือที่ไหนกันแน่คือไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะบอกว่าจริงๆเจอเยอะเหมือนกันนะที่แบบไม่แน่ใจว่าเคยเจอซีสต์หรือเปล่าหรือว่าเป็นก้อนหรือเป็นถุงน้ำอะไรยังไงที่ไหนก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเจอจากการตรวจภายในนี่แหละค่ะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว ตัวเราอะชีวิตเราอะคือถ้าหมอตรวจเจอว่ามันพบความผิดปกติอะไรอยากจะให้เรา clarify คือดูให้แน่ชัดเจนว่าสรุปมันเป็นที่ตรงไหนกันแน่เราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเป็นที่อวัยวะนี้ของเรานะอะไรอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าเผื่อเราไปตรวจกับหมอท่านอื่นหรือว่าครั้งถัดไปไปเจอคนอื่นเวลามีประวัติว่าเราเคยตรวจเจอเนี่ยบางทีมันก็สำคัญแล้วก็อาจจะมีผลเหมือนกันนะคะวันนี้ก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของถุงน้ำรังไข่นะคะว่าเริ่มต้นจากรังไข่อยู่ตรงไหนกันแน่นะคะแล้วก็ถุงน้ำหรือก้อนเนื้อที่รังไข่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงแล้วแต่ละแบบแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็น่ากังวลแค่ไหนโอกาสเป็นมะเร็งมากน้อยแค่ไหนนะคะแล้วก็จะเป็นเรื่องของอาการว่าจะมาด้วยอาการอะไรและหมอจะวินิจฉัยได้จากอะไรนะคะก็เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะคะ ก็ขอเริ่มต้นจากตำแหน่งของรังไข่เลยนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนจริงๆแล้วเนี่ย รังไข่ของเรามีทั้งหมด2ข้างมันอยู่ในอุ้งเชิงกรานถึงแม้ว่ามันจะเป็นอวัยวะที่เรามองไม่เห็นนะคือตัวเราเองมองไม่เห็นแต่ก็อยากให้รู้ว่ามันอยู่ตำแหน่งประมาณตรงไหนเพื่อที่จะได้รู้ว่าถ้าเรามีอาการเราจะได้นึกออกว่าเฮ้ยอันนี้เราเป็นที่รังไข่หรือเปล่าแล้วจะมีผลอะไรได้หรือเปล่านะคะก็จะบอกว่าจริงๆแล้วสามารถที่จะไปดู รูปเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะรูปที่เคยวาดเอาไว้แล้วก็เป็นคอนเทนต์ว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนแล้วก็ ถ้าใครยังไม่ได้แบบเคยฟังในเรื่องของหน้าตาจีมีอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ข้างนอกเข้าไปข้างในก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าหน้าตาของเราเป็นยังไงบ้างนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยรังไข่เนี่ยอยู่ในอุ้งเชิงกรานซึ่งในอุ้งเชิงกรานคำว่าอุ้งเชิงกรานคือลองคลำดูอะที่ตำแหน่งกระดูกหัวเหน่าเนี่ยมันก็จะแข็งๆก็คือตรงบริเวณที่แบบเหนือจิมิขึ้นมาซึ่งตำแหน่งตรงนั้นนะใต้ต่ออันนั้นไปเนี่ยเป็นเราจะเรียกว่าอุ้งเชิงกรานซึ่งมันก็จะมีมดลูกอยู่ตรงกลางนะคะแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยก็จะมีรังไข่มดลูกกับรังไข่มันจะติดกันเชื่อมกันด้วยท่อ นำไข่แล้วก็จะมีเหมือนกับเยื่อมายึดอะค่ะระหว่างรังไข่กับตัวมดลูกด้วยนะคะก็คือสรุปว่ารังไข่เนี่ยมันอยู่2ด้านแล้วก็มันอยู่ภายใต้อุ้งเชิงกรานตรงนั้นแต่ถามว่ามันจะอยู่แบบว่าลึกขนาดนั้นเลยหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าถ้าขนาดปกติมันก็จะอยู่ข้างล่างแหละแต่พอมันใหญ่ขึ้นมันก็อาจจะเลยที่ตำแหน่งหัวหน่าวขึ้นมาอาจจะคลำได้ก็ได้หรือว่าอาจจะปวดที่บริเวณท้องน้อยด้านล่างซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันจะต่ำกว่าสะดืออยู่แล้วก็ไม่ซ้ายก็ขวาหรือบางทีเราอาจจะคลำได้เลยก็ได้นะคะอันนี้คือเป็นตำแหน่งของรังไข่ซึ่งปกติแล้วรังไข่ขนาดประมาณไหน ก็1คูณ2คูณ3เซนประมาณนี้จำง่ายๆเลยก็คือ 2-3 เซนนั่นแหละนะคะก็คือเส้นผ่านศูนย์กลาง3ด้าน1 2 3เซนนะคะภายในของตัวรังไข่เองเนี่ยก็จะมีฟองไข่เล็กๆอยู่แบบเต็มไปหมดนะคะซึ่งฟองไข่พวกนี้มันก็จะโตๆยุบๆตามแต่ละช่วงของฮอร์โมนแต่ละช่วงของรอบเดือนนะคะก็จริงๆเคยสรุปในเรื่องของแบบไข่ผู้หญิงไข่ผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเรื่องของรังไข่เนี่ยอธิบายไว้ด้วยก็สามารถไปฟังในคอนเทนต์ที่แพรเคยทำไว้เลยทีนี้บางคนก็อาจจะยังสับสนกับคำว่าปีกมดลูกนะคะก็ต้องบอกว่าคำว่ารังไข่อ่ะคือแค่ตัวรังไข่แต่คำว่าปีกมดลูกเนี่ยมันคือเหมือนกับท่อนำไข่รวมกับรังไข่ซึ่งบางทีเนี่ยมันอยู่ทางด้านข้างเรายังไม่รู้ว่าตำแหน่งที่ชัดเจนว่าคืออะไรมันอยู่ใกล้กันมากบางทีเราอาจจะมองว่ามีก้อนที่ปีกมดลูกแต่เรายังไม่มั่นใจว่าที่ท่อนำไข่หรือรังไข่อย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นคำว่าปีกมดลูกคือท่อนำไข่บวกรังไข่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าที่ปีกมดลูกมันจะมีก้อนหรือว่ามีถุงน้ำอะไรได้บ้างนะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องมาดูก่อนว่าคำว่าถุงน้ำกับก้อนต่างกันยังไงนะคะคือถุงน้ำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่รังไข่เองอ่ะเราจะมีคำว่าถุงน้ำแต่ถ้าที่อวัยวะบางอย่างก็อาจจะมีบางอย่างก็อาจจะไม่มีเพราะว่าตัวรังไข่เองเนี่ยมันเหมือนเป็นผนังที่สามารถที่จะแบบเหมือนมีของเหลวที่อยู่ด้านในได้เวลามันมีของเหลวด้านในเนี่ยเราจะเรียกว่าถุงน้ำแต่ไม่ว่าของเหลวจะเป็นอะไรก็ตามเช่นมันอาจจะเป็นน้ำที่ลักษณะใสๆหรือว่าเป็นเลือดหรือว่าเป็นเลือดเก่าๆอะไรพวกนี้ค่ะหรือเป็นหนองเนี้ยเราก็จะเรียกว่าถุงน้ำหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นถุงน้ำแต่ถ้าสมมติว่าเป็นกรณีของก้อนมันจะต่างกันยังไงถ้าก้อนส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นเนื้อตัน ข้างในมันจะต้องมีของแข็งอะไรบางอย่างอยู่ประมาณนี้โอกาสที่มันจะเป็นเนื้อไม่ดีเป็นเนื้อร้ายเนี่ยก็จะมีโอกาสมากขึ้นอันนี้ก็พูดตรงๆ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่าถ้าเป็นที่รังไข่เนี่ยมีอะไรได้บ้างหนึ่งเลยอาจจะเป็นถุงน้ำที่เกิดขึ้นจากแบบฮอร์โมนร่างกายปกติเหมือนกับเป็นถุงน้ำที่เกิดตามธรรมดาธรรมชาติเลยคำว่าซิสก็คือถุงน้ำนะคะก็อันเนี้ยพวกเนี้ยส่วนใหญ่ยุบเองถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ต้องทำอะไรอันที่2นะคะก็คือเป็นถุงน้ำที่รังไข่แต่ไม่ใช่มะเร็งไม่ใช่เนื้อร้ายพวกนี้มีอะไรได้บ้างที่พบได้บ่อยๆเลยก็คือพวกช็อกโกแลตซิส คำว่าช็อกโกแลตซิสเนี่ยมันคือเป็น เลือดเก่าๆ คือลักษณะของช็อกโกแลตเหลวๆอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วทางการแพทย์เนี่ยเราจะเรียกว่า endometriotic cyst หรือว่า endometriosis นะคะ ก็อันเนี้ยคือเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ซึ่งถ้าไปที่รังไข่เราจะเรียกว่าช็อกโกแลตซิสนะคะ อันนี้คืออันที่พบบ่อย รองลงมาซิสอีกแบบหนึ่งที่เราจะมักจะเรียกกันว่า dermoid cyst ซึ่งซิสพวกนี้เป็นลักษณะของถุงน้ำที่ข้างในมีน้ำนะ แต่อาจจะเจอเส้นผม อาจจะเจอฟัน หรืออาจจะเจอหนังศีรษะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ข้างใน คือบางคนก็อาจจะเคยเห็นว่าแบบเฮ้ยมันดูน่ากลัวมีการเหมือนกับไสยศาสตร์หรือเปล่า เสกฟัน เสกผมเข้าท้อง จริงมันไม่ใช่ มันคือเกิดจากเซลล์ที่แบ่งตัวผิดปกติ แต่พวกนี้ไม่ใช่เนื้อร้ายอะไร แล้วก็ส่วนใหญ่ผ่าตัดออกก็จะหายนะคะ ส่วนอันที่3ก็คือเป็นมะเร็งรังไข่ ซึ่งมะเร็งรังไข่บางทีอาจจะเริ่มจากการเป็นถุงน้ำก่อน แต่มักจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นลักษณะของก้อน อาจจะมาด้วยรูปแบบของมีก้อนที่รังไข่ มีถุงน้ำที่รังไข่ตั้งแต่แรกก็ได้ หรือเป็นกรณีที่เป็นมะเร็งที่อื่นแล้วมีการกระจายมาที่รังไข่ก็ได้ ทีนี้นอกจากรังไข่เองก็อาจจะมีที่ท่อนำไข่ ถ้าเป็นที่ท่อนำไข่เป็นอะไรได้บ้าง ตัวที่เป็นมีก้อนมีถุงน้ำ คือถ้าเป็นถุงน้ำเนี่ยก็อาจจะเป็นจากพวกถุงน้ำที่เกิดจากการอักเสบเรื้อรังหรือพังผืด หรือบางทีการตั้งครรภ์นอกมดลูกค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย 95% ของการตั้งครรภ์นอกมดลูกเนี่ยเกิดที่บริเวณท่อนำไข่ มันก็จะมีลักษณะที่เราเห็นเป็นก้อนก็ได้ หรือสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งท่อนำไข่ ซึ่งก็เกิดได้เหมือนกัน ทีนี้นอกจากบริเวณรังไข่กับท่อนำไข่แล้วเนี่ย มันเป็นอะไรอย่างอื่นได้ไหมที่เป็นถุงน้ำที่บริเวณใกล้เคียงกัน จริงๆมันก็จะมีเหมือนกันที่เหมือนเป็นแอ่งที่บริเวณนั้นเหมือนกับมันอาจจะเป็นหนองที่ค้างอยู่เป็นเลือดที่ค้างอยู่ก็ได้นะคะ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นอะไรได้บ้าง คือเราอ่ะจะกังวลว่าโอกาสเราเป็นอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหน ต้องบอกเลยว่าการเกิดถุงน้ำ การเกิดซีสต์ การเกิดก้อนอะไรต่างๆ หรือแม้แต่มะเร็งรังไข่เองเนี่ย มันขึ้นอยู่กับอายุเป็นหลัก ซึ่งจริงๆแล้วเราก็จะแบ่งออกเป็น3อย่างนะ ก็คือในเด็กเล็กๆ หรือว่าแบบในวัยรุ่นที่ยังไม่มีประจำเดือน เอาง่ายๆ ก็คือยังไม่เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ หรือกรณีที่2ก็คือในคนที่แบบคือระหว่างที่มีประจำเดือนไปจนถึงก่อนหมดประจำเดือน แล้วก็สุดท้ายคือคนที่วัยหลังหมดประจำเดือนนะคะ ก็ต้องบอกว่าโอกาสเกิดถุงน้ำพบบ่อยที่สุดก็คือในวัยอายุประมาณเนี้ย ประมาณ 20-40 กว่าเนี่ย ก็คือเป็นช่วงที่ยังมีประจำเดือน เป็นช่วงที่ยังเป็นวัยเจริญพันธุ์อยู่จะพบบ่อยที่สุด จะบอกเลยว่าพบบ่อยที่สุดนะ ก็จะเป็นถุงน้ำที่เกิดจากฮอร์โมนตามธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไข่ตกเนี่ย ก่อนที่ไข่จะตกฮอร์โมนมันจะมีการขึ้นลงทำให้ตัวฟองไข่อะมันค่อยๆโตขึ้น แล้วบางทีฟองไข่ที่ใหญ่อะบางทีเราเห็นเหมือนเป็นถุงน้ำ แต่จริงๆแล้วมันเป็นแค่ฟองไข่ก็ได้ อันเนี้ยปกติเลย หรือในคนที่ไข่ไม่ตกเรื้อรังก็จะเห็นฟองไข่เล็กๆๆๆซึ่งกรณีแบบนี้ไม่จำเป็นต้องรักษา หมายความว่าไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องรักษาอย่างนั้น คือหมายความว่าไม่จำเป็นต้องทำอะไร ไม่จำเป็นต้องผ่าตัด ถ้าไม่มีอาการอะไรอย่างอื่น แล้วประจำเดือนมาได้ปกติ ก็ปล่อยไปเฉยๆเลยก็ได้อะไรเงี้ย แต่ยกเว้นว่ามีอาการนั้นก็อีกเรื่องนึงนะคะ กรณีที่2คือจะเป็นพวกช็อกโกแลตซีสซึ่งเมื่อกี้ก็ได้พูดไปบ้างแล้วเนาะหรือในกรณีที่เป็น dermoid cyst ที่บอกว่า มีผมมีอะไรที่อยู่ข้างในซึ่งพวกนี้เนี่ยก็พบได้บ่อยในคนที่อายุ 20-40 ปีโดยที่มันก็จะมีฟันมีผมมีไขมันอะไรอยู่ข้างในได้พวกนี้ส่วนใหญ่แล้วตัดออกก็จะจบเลยโอกาสเป็นมะเร็งน้อยมากแต่ถามว่ามีไหมก็มีโอกาสได้เหมือนกันถ้าเราทิ้งไว้นานๆนะคะสุดท้ายที่อาจจะเป็นก็จะเป็นเรื่องของกรณีที่แบบมีการอักเสบเรื้อรังจนเป็นหนองเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโอกาสเป็นมะเร็งมีไหมก็มีได้แต่ว่าพบได้น้อยคือน้อยกว่า 1% นะแต่ถ้าเป็นกรณีของแบบ คนท้องเช่นเราท้องอยู่มันจะต่างกับคนอื่นไหมก็จะบอกว่าช่วงแรกของการตั้งครรภ์น่ะอาจจะเป็นช่วงที่ก้ำกึ่งว่ามีโอกาสที่ฮอร์โมนมันจะผิดปกติแล้วก็เกิดถุงน้ำได้ก็จะเป็นถุงน้ำที่เป็นแบบช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์หรือเป็นกรณีที่เพิ่งบอกไปว่าแบบท้องนอกมดลูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูในกรณีของคนเข้าวัยทองคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าเข้าวัยทองแล้วส่วนใหญ่ก็จะตัดที่อายุประมาณ50ปีก็คือฮอร์โมนเริ่มลดลงแล้วโอกาสที่จะเกิดฟองไข่ที่มันจะโตหรือว่าถุงน้ำที่รังไข่จริงๆมันน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นเมื่อเราตรวจไปเรื่อยๆแล้วอยู่ๆพบว่าเฮ้ยเราเข้าวัยทองมาตั้งนานแล้วอยู่ๆวันนึงดันมีก้อนที่รังไข่ขึ้นมาหรือมีถุงน้ำที่รังไข่ขึ้นมาเนี่ยอันนี้ให้ระวังไว้เลยว่า มีเซลล์ไม่ดีมีเนื้อร้ายมีมะเร็งอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าซึ่งปกติแล้วการเป็นมะเร็งรังไข่เนี่ยอายุเฉลี่ยเลยก็ประมาณ63 60กว่าปีประมาณนี้นะคะก็อายุเกิน60ไม่ใช่ว่าอายุน้อยกว่านี้จะเป็นไม่ได้หรือว่าอายุเท่านี้จริงๆก็อาจจะไม่ใช่มะเร็งก็ได้คือถ้ามันติดตามไปแล้วสมมติเจอตอนเล็กๆติดตามไปแล้วมันโตขึ้นอันนี้ก็คือกรณีที่สำคัญเลยว่าอาจจะต้องรีบรักษารีบเอาออกนะคะ ทีนี้มาดูในเรื่องของอาการกันบ้างเพราะว่าบางคนจะรู้สึกว่า เฮ้ยอยู่ๆไปเจอหมออะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็แบบเจอก้อน10เซนแล้วตกใจรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันไม่มีอาการอะไรเลยถามว่าไม่มีได้ไหมจริงๆก็ได้นะเพราะว่าในช่องท้องเราอะ คือมันก็จะมีลำไส้มีอะไรอย่างเงี้ยรังไข่ถึงแม้ว่าจะโตขึ้นบางทีมันก็กดเบียดเราอาจจะรู้สึกเหมือนท้องอืดเหมือนอะไรเฉยๆโดยที่เราไม่รู้ตัวคือส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นกรณีที่เป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งมันมักจะโตเร็วหน่อยนะคะแต่ถ้ามันโตช้าเนี่ยบางทีเหมือนร่างกายมันค่อยๆปรับตัวไปอะเราก็ไม่รู้ว่าอ้าวมันมีถุงน้ำด้วยหรอหรือบางทีเราไม่ได้สังเกตเราคิดว่าเราอ้วนเงี้ยส่วนใหญ่แล้วอาจจะไม่มีอาการเลยก็ได้แต่ในกรณีที่มีอาการแล้วคนก็จะเริ่มสงสัยแล้วตัวก้อนเองมันก็มีโอกาสที่จะปวดได้การปวดเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากการติดเชื้อก็ได้อาจจะเกิดจากตัวก้อนมันบิดแบบบิดขั้วบิดเกลียวก็ได้หรืออาจจะเกิดจากการแตกก็ได้ถ้ามองนึกภาพเหมือนลูกโป่งนะคะนึกภาพง่ายๆคือเวลาเราใส่น้ำเข้าไปเยอะๆอะจุดหนึ่งผนังมันก็บางลงไงมันอาจจะแตกก็ได้โดยเฉพาะถ้าได้รับการกระทบกระเทือนเช่นเราอาจจะไปออกกำลังไปกระโดดโลดเต้นแล้วเหมือนผนังมันแบบถูกกระแทกพอดีแล้วมันแตก ทีนี้ก็มาดูว่าวิธีการวินิจฉัยเป็นยังไงบ้างบางทีเราไม่รู้เนาะแต่ก็จะบอกว่าบางทีเราไม่รู้หรอกว่าเรามีก้อนไม่มีก้อนถ้าเราไม่มีอาการเราก็ไม่รู้แต่ที่ควรเลยแล้วก็แนะนำเลยคืออยากให้ผู้หญิงทุกคนไปตรวจภายในทุกๆปีคือที่เราแนะนำเนี่ยคือการตรวจภายในตรวจภายในคือยังไง หมอก็จะคลำคือบางทีเนี่ยถ้าก้อนมันไม่ใหญ่เราคลำจากที่หน้าท้องเราไม่ได้หรอกเพราะอย่างที่บอกนะคะว่าตัวรังไข่ตัวมดลูกมันอยู่ใต้หัวหน่าวลงไปมันคลำไม่ได้อาจจะต้องมีการตรวจภายในเพื่อใช้2มือในการคลำคือมือนึงคลำหน้าท้องอีกมือนึงคลำเข้าไปในช่องคลอดแต่ก็จะต้องบอกว่าการตรวจภายในด้วยวิธีนี้คือถ้าหน้าท้องหนาหรือถ้าคนไข้แบบเกร็งมากตอนตรวจเนี่ยบางทีคลำไม่ได้ก้อนก็มีโอกาสเหมือนกันถ้าดีที่สุดก็อาจจะแนะนำให้ทำอัลตราซาวด์ร่วมด้วยถ้ามันก้ำกึ่งหรือไม่แน่ใจโดยทั่วๆไปแล้วอัลตราซาวด์โดยหมอสูเองเนี่ยที่ถนัดเลยก็จะเป็นการอัลตราซาวด์ทางช่องคลอดเนาะเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว เราก็จะใช้การอัลตราซาวด์เป็นหลักเลยถามว่าจำเป็นต้องทำพวก CT สแกน เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ MRI อะไรพวกนี้หรือเปล่าโดยทั่วๆไปแล้วไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ยกเว้นในกรณีที่อัลตราซาวด์แล้วก้ำกึ่งว่าขนาดมันเป็นยังไงตำแหน่งมันใช่รังไข่จริงไหมหรือว่า มันเหมือนเนื้อร้ายมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะพิจารณาว่าจะไปส่งตรวจหรืออยากจะดูอย่างอื่นร่วมด้วยเป็นต้นนะคะ นอกเหนือจากนี้อาจจะแนะนำให้มีการตรวจค่ามะเร็งถามว่าค่ามะเร็งเนี่ยของรังไข่จริงๆแล้วต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่ค่าที่แม่นยำมากแล้วก็ไม่ได้ specific มากคือการขึ้นไม่ได้แปลว่าเป็นมะเร็งการปกติไม่ได้แปลว่าจะไม่เป็นอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะนำมาใช้ในการดูแนวโน้มมากกว่าว่าถ้าวันนี้มันเป็นเท่านี้แล้วติดตามไปเรื่อยๆมันมากขึ้นแล้วเราก็มีก้อนด้วยอย่างเงี้ยน่ากังวลแล้วว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นมะเร็งของรังไข่เนี่ยที่เราจะตรวจหลักๆเราจะเรียกว่า CA125 นะคะซึ่งตัว CA125 จริงๆมีตัวอื่นด้วยนะแต่ว่า CA125 จะเป็นตัวหลักที่เราจะเอาไว้ดูนะคะซึ่งโดยปกติแล้วก็จะบอกว่าในคนที่เป็นมะเร็งระยะต้นมากๆบางทีค่าอาจจะปกติก็ได้หรือในคนที่ ไม่ได้เป็นมะเร็งแต่ค่าอาจจะขึ้นก็ได้เช่นในคนที่มีช็อกโกแลตซีสต์หรือว่ามีก้อนเนื้อมดลูกมีอุ้งเชิงกรานอักเสบอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือแม้แต่เป็นโรคอย่างอื่นเช่นโรคตับโรคไตอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่มันจะขึ้นได้ ก็คิดว่า เป็นตัวที่ อาจจะแนะนำให้ส่งตรวจในกรณีที่ตรวจเจอก้อนเนื้อที่รังไข่หรือถุงน้ำที่รังไข่แล้วแต่ถ้าไม่เคยตรวจเจอก้อนไม่เจออะไรเลยแล้วจะไปเจาะเลือดดูอันนี้ไหมก็จริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้แนะนำนะคะ คือจริงๆตอนนี้อยากจะพูดต่อในเรื่องของการรักษานะแต่ว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วก็เดี๋ยวคนจะฟังไม่ไหวแล้วมาเท่านี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังอีกทีนะคะก็คือตัวถุงน้ำหรือก้อนที่รังไข่เนี่ยมันคืออะไรต่างกันยังไงเนาะตัวถุงน้ำคืออะไรก็ตามที่มีน้ำอยู่ข้างในน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำลักษณะใสๆหรือว่าน้ำที่เป็นเลือดหรือว่าเป็นแบบ น้ำขุ่นๆหรือเป็นหนองเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อันนี้จะเรียกว่าถุงน้ำแต่ถ้าเป็นก้อนเนื้อก็คืออะไรก็ตามที่มีของแข็งมีอะไรลักษณะตันๆอยู่ข้างในซึ่งบางทีลักษณะของถุงน้ำกับก้อนเนื้อมันก็จะพบร่วมกันได้บางทีเราก็เรียกยากบางทีเราก็อาจจะเรียกว่าก้อนที่รังไข่แต่ถ้ามันมีแต่น้ำอย่างเดียวเลยส่วนใหญ่เราจะใช้คำว่าถุงน้ำที่รังไข่หรือว่าซิสที่รังไข่นะคะโดยตัวรังไข่เองเนี่ยอยู่ในอุ้งเชิงกรานโดยบริเวณรังไข่เองกับท่อรังไข่เนี่ยก็จะอยู่ใกล้กันเพราะฉะนั้นบางทีเราก็ไม่มั่นใจว่าก้อนหรือซิสที่เจอเป็นที่รังไข่หรือเป็นที่ท่อนำไข่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเกิดที่รังไข่มากกว่าเนาะหรือในบางกรณีมันเป็นเหมือนแอ่งหนองที่บริเวณนั้นเฉยๆแต่ไม่ได้มีอะไรมาหุ้มแบบจริงๆก็ได้นะคะทีนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดในคนที่วัยเจริญพันธุ์ถ้าเป็นเด็กๆเลยหรือว่าในวัยรุ่นเนี่ยเจอได้ไหมเจอได้แต่พบน้อยกว่ามากๆหรือในคนที่เข้าวัยทองไปแล้วอายุเยอะๆแล้วอะที่น่ากังวลเลยที่จะเจอเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของมะเร็งรังไข่ ถ้าเป็นกรณีของ วัยเจริญพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นถุงน้ำที่ไม่ใช่เนื้อร้ายก็อาจจะเป็นถุงน้ำจากฮอร์โมนซึ่งส่วนใหญ่หายได้เองหรืออาจจะเป็นพวกช็อกโกแลตซีสหรือเป็นพวก dermoid cyst อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วตัวถุงน้ำที่รังไข่หรือก้อนเนื้อที่รังไข่เนี่ยมักจะไม่มีอาการเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเราเป็นหรือเปล่าถ้ามีก็อาจจะใหญ่มากจนเราคลำได้หรือว่ากรณีที่ปวดเพราะว่าเกิดที่มันบิดขั้วมันแตกมันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่อย่างไรก็ตาม แนะนำเลยก็คือให้ไปตรวจภายในทุกๆปีเพื่อที่จะคลำดูว่าเจอหรือเปล่ามีหรือเปล่าแล้วก็อัลตราซาวด์ร่วมด้วยเพื่อที่จะได้ดูว่ามีถุงน้ำมีอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเจอถุงน้ำเราถึงแนะนำว่าจะตรวจค่ามะเร็งหรือค่า CA125 หรือเปล่านะคะ โอเคก็สรุปของวันนี้เท่านี้เดี๋ยวยังไง EP ถัดไปจะเอาเรื่องของการรักษา มาให้ฟังกันว่าแบบเฮ้ยถุงน้ำที่รังไข่หรือก้อนเนื้อที่รังไข่อ่ะกรณีไหนที่ต้องผ่าตัดกรณีไหนไม่ต้องผ่าแล้วเราไม่ผ่าเราจะมั่นใจได้ไหมว่ามันจะหายหรือมันจะไม่กลายเป็นมะเร็งจริงหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวยังไงจะเอามาเล่าให้ฟังใน EP ถัดไปแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ porpear ก็จบแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากติดตาม porpear นะคะ ได้ที่ YouTube Channel Spotify Apple Podcast แล้วก็ Facebook กับ Blockdit ด้วยนะคะ ถ้าฟัง porpear แล้วพอใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แพรลาไปก่อนค่ะ